มาโร กาซิลี ผู้อำนวยการแข่งขันการกีฬาของ Ducati ออกโรงยกย่องมาร์ค มาร์เกซ แชมป์โลก MotoGP สองพันยี่สิบห้า ว่าเป็นดั่งซูเปอร์ฮีโร่ แต่ก็ยังย้ำชัดว่าหากไร้พลังจาก Ducati ความสำเร็จครั้งนี้คงเป็นไปไม่ได้ การแข่งขัน MotoGP สนามโมเตกิ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของมาร์ค มาร์เกซ ในวัย สามสิบสอง ปี เมื่อเขาคว้าแชมป์โลกสมัยที่ เจ็ด ในระดับพรีเมียร์คลาส ปิดฉากการรอคอยยาวนานถึง หก ปี หลังจากครั้งสุดท้ายที่ทำได้เมื่อปี สองพันสิบเก้า การตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม มาร์ค มาร์เกซ เลือกโบกมือลาฮอนด้า ยุติสัญญากับทีมโรงงานที่สร้างชื่อให้เขา และหันมาเริ่มต้นใหม่กับเกซินี่ Ducati เพื่อกอบกู้เส้นทางอาชีพ หลังผ่านช่วงเวลาบาดเจ็บรุนแรงที่เกือบทำให้เส้นทางการเป็นนักแข่งสะดุดถาวร และการย้ายครั้งนั้นได้ปูทางสู่ก้าวใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเขาขยับขึ้นทีมโรงงาน Ducati และระเบิดฟอร์มกวาดชัยชนะ สิบเอ็ด race พร้อมกับอีก สิบสี่ sprint race ก่อนผงาดคว้าแชมป์โลกในที่สุด กราซิลี่ยืนยันว่าปีนี้คือปีที่ดีที่สุดในอาชีพของมาร์ค มาร์เกซ อย่างไม่ต้องสงสัย ผมคิดว่าใช่ครับ เพราะการได้เห็นเขาอยู่บนรถสีแดง มันคือซูเปอร์ฮีโร่จริงๆ มันคือฤดูกาลที่ดีที่สุดของมาร์ค การดึงมาร์ค มาร์เกซเข้ามาสู่ทีมโรงงาน Ducati ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสโมสรต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในการปล่อยคอเก้มาติน นักบิดที่ถูกวางตัวไว้ก่อนหน้านั้น หลังเจ้าตัวปฏิเสธที่จะย้ายไปทีม พราแม็ก เรซซิ่ง แต่เมื่อมองย้อนกลับไป กาซิลี่ย้ำว่านี่คือการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม มันเป็นการเลือกที่ยากในตอนนั้น เพราะสถานการณ์กลางปีที่แล้วไม่ง่ายเลย แต่สุดท้ายเราตัดสินใจได้ถูกมาก เพราะเราภูมิใจสุดๆในตอนนี้ เขาอยู่ในบ็อกซ์ของเรา ย้อนกลับไปเมื่อข่าวลือเรื่องมาร์ค มาร์เกซอาจย้ายมาร่วมทีมเกรซินี่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มดังขึ้น Ducati ยังลังเลและไม่มั่นใจนัก แต่เมื่อเวลาเดินไป การเปิดประตูต้อนรับก็เปลี่ยนแปลงชะตา และเมื่อถูกถามถึงบทบาทของ Ducati ในการคว้าแชมป์โลกครั้งนี้ กราซิลี่ตอบชัดเจน ผมคิดว่า Ducati เป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวที่สวยงามนี้กับมาร์ค เพราะในความเห็นของผม หากไม่มี Ducati เขาคงยังติดอยู่กับฮอนด้าและวิ่งอยู่ท้ายกิจแน่นอน มาร์คคว้าแชมป์โลกได้ แต่หากไม่มี Ducati มันเป็นไปไม่ได้ และอย่าลืมว่าเราคือแชมป์โลกฝ่ายผู้ผลิตถึง หก ปีติดต่อกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Ducati ยังคงเป็นรถที่ดีที่สุดในกิจ มาร์คเป็นแชมป์โลกก็จริง แต่เขาเป็นแชมป์โลกได้เพราะ Ducati กาซิลี่ทิ้งเป้าหมายอันหนักแน่นของ Ducati ซี อี โอ ของเราบอกว่าต้องการคว้าแชมป์โลก ห้า ปีติดต่อกัน และตอนนี้เราได้มาแล้ว สี่ ปี ปีหน้าจะเป็นปีสุดท้ายของเป้าหมายนี้ ดังนั้นเราต้องระวังและทำงานให้หนักยิ่งกว่าเดิม ส่วนของเปโก้ บัญญาย่าแชมป์โลก MotoGP สอง สมัย เปิดเผยเบื้องหลังการกลับมาสู่ฟอร์มแกร่งในศึกเจแปนิสกรังปรีหลังผ่านฤดูกาล สอง พันยี่สิบห้า ที่เต็มไปด้วยฝันร้าย โดยยกเครดิตให้กับหนึ่งในทีม Ducati ที่มักถูกมองข้าม ตลอดปีที่ผ่านมา บัญญาย่าต้องเจอกับความผิดหวังอย่างต่อเนื่อง ผลงานไม่เป็นไปตามที่ทีมและเจ้าตัวคาดหวัง แต่การทดสอบที่มิซาโน่กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ก่อนที่เจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มระดับ double win ที่ญี่ปุ่น ทั้งการคว้า pole position กำชัย sprint race และปิดท้ายด้วยชัยชนะ race หลัก แม้ Ducati จะยังคงเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบน จี พี ยี่สิบห้า เอาไว้ แต่มีรายงานว่าบัญญาย่ากำลังใช้ชิ้นส่วนสเปค จี พี ยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้า สวิงอาร์ม และการปรับระดับความสูงของรถ ในช่วงหลังการเข้ามามีบทบาทของเคซี่สโตนเนอร์แชมป์โลก MotoGP สอง สมัย ถูกพูดถึงอย่างมากว่าเป็นผู้ให้คำแนะนำจนช่วยให้บัญญาย่ากลับมามั่นใจอีกครั้ง แต่เจ้าตัวกลับเลือกที่จะเน้นย้ำถึงความสำคัญของอีกคนที่ไม่เคยพูดถึงมานูเอล ป็อกจิอาลี อดีตแชมป์โลก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งปัจจุบันเขารับหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์วิดีโอของทีม บัญญาย่ากล่าวว่าป็อกจิอาลีทำงานร่วมกับสโตนเนอร์ในช่วงทดสอบที่มิซาโนและสิ่งที่ทั้งคู่สะท้อนออกมากลับไปในทิศทางเดียวกัน เคซี่สโตนเนอร์ช่วยได้มากจริงๆ ในการทดสอบที่มิซาโนรวมถึงตลอดสุดสัปดาห์ บัญญาย่ากล่าวว่าเขาทำงานร่วมกับมานูเอล ป็อกจิอาลีซึ่งมักถูกลืมไป แต่ทั้งคู่ทำงานร่วมกันในช่วงทดสอบ และพูดตรงกันว่ารถของเปโก้สั่นอย่างหนัก ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไม ระหว่างการทดสอบทั้งคู่ก็บอกเหมือนกันว่ารถหนึ่งคันนั้นสมบูรณ์แบบ แต่กับอีกคันหนึ่งกลับสั่นมาก นั่นทำให้ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น และผมคิดว่าพวกเขาช่วยได้มากในการมองปัญหาจากอีกมุมหนึ่ง มันช่วยได้จริงๆ หลังคว้าชัยที่ญี่ปุ่น บัญญาย่ายอมรับว่าเจ้าตัวรู้สึกทั้งดีใจทั้งโกรธ เพราะฟอร์มลักษณะนี้ควรมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็หวังจะต่อยอดโมเมนตัมนี้ไปสู่สนามถัดไปที่มันดาลิกาอินโดนีเซียสุดสัปดาห์นี้ เพื่อไล่บี้คะแนนกับอเล็กซ์มาเกซในการชิงอันดับที่สองของตารางคะแนนสะสม หลังผ่าน race ที่ญี่ปุ่น บัญญาย่ายังตามหลังอเล็กซ์มาเกซอยู่ หกสิบหก แต้ม โดยเหลือการแข่งขันอีก ห้า สนามสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ข่าวต่อมานะครับผม ดอน่าย้ำอนาคต โมโต ทู และ โมโต ทรี ยังคงสำคัญต่อ โมโตจีพี แม้เจอกระแสข่าวลดความสำคัญ คาร์ลอส เอสเปเรตาผู้บริหารด้านกีฬาของดอน่าสปอร์ตยืนยันชัดเจนว่า โมโต ทู และ โมโต ทรี ยังคงเป็นส่วนสำคัญของอนาคต โมโตจีพี ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าความสำคัญและการมองเห็นของคลาสเล็กกำลังถูกลดลง ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานว่าดอน่าอาจปรับทิศทางใหม่เกี่ยวกับการจัดวาง โมโต ทู และ โมโต ทรี ในระบบนิเวศของแพดโดกโดยหนึ่งในแนวทางที่ถูกพูดถึงคือการย้ายทีม โมโต ทู และ โมโต ทรี ออกจาก pit lane ในสุดสัปดาห์การแข่งขัน เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับ MotoGP รวมถึงการเน้นย้ำถ่ายทอดสดไปที่ไฮไลท์ของรุ่นใหญ่เป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า โมโต ทรี อาจถูกจำกัดให้แข่งขันเฉพาะในทวีปยุโรป แต่เอสเปเรต้าก็ออกมาปฏิเสธแบบตรงไปตรงมา พร้อมระบุข่าวนี้ไม่มีข้อมูลความจริงแม้แต่น้อย โดยระหว่างการถ่ายทอดสดศึก MotoGP ที่ญี่ปุ่น เอสเปเรต้าได้ชี้แจงผ่านสัญญาณ World Feed ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า โมโต ทู และ โมโต ทรี มีความสำคัญต่อการแข่งขันชิงแชมป์โลกมากแค่ไหน ผมคิดว่าช่วงนี้คงต้องพูดซ้ำบ่อยขึ้น เพราะมีกระแสข่าวลือออกมาเยอะจริงๆ จนบางเรื่องถึงกับทำให้ผมเองยังประหลาดใจ อย่างเช่น ข่าวลือว่าจะไม่มีแข่งทุกสนาม หรือเปลี่ยนไปแข่งวันเสาร์ เรื่องพวกนี้เป็นข่าวลือที่ไม่มีมูลทั้งสิ้น เขายังเสริมอีกว่าสิ่งสำคัญของ โมโต ทู และ โมโต ทรี คือการได้ชี้ให้แฟนๆ เห็นถึงดาวรุ่งแห่งอนาคตที่กำลังจะก้าวขึ้นมาในเร็ววัน นั่นก็คือทรัพย์สินอันล้ำค่าของการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ดอน่าสปอร์ตต้องรักษาเอาไว้ โมโต ทู และ โมโต ทรี จะยังคงเป็นส่วนหนึ่งที่แยกไม่ออกจาก MotoGP เอสเปเรต้ากล่าวย้ำ มุมมองต่อสถานะของแชมป์โลกในคลาสเล็กเมื่อถูกถามถึงการเปรียบเทียบคุณค่าของแชมป์โลกในรุ่น โมโต ทู และ โมโต ทรี เทียบกับแชมป์ MotoGP เอสเปเรต้ากล่าวว่าตำแหน่งแชมป์โลกก็คือตำแหน่งแชมป์โลกและจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เสมอ แต่ยอมรับว่าธรรมชาติของคลาสเล็กเปลี่ยนไปตามการพัฒนาของการแข่งขัน แชมป์โลกก็คือแชมป์โลกทุกตำแหน่งที่เคยมอบให้จะยังคงนับต่อไปแน่นอน เพียงแต่วิธีการนำเสนอและรายละเอียดรอบๆอาจต่างออกไป ชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา เพราะตอนนี้ MotoGP เติบโตใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา และมีความสำคัญในระดับโลกมากขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวันนี้นักบิด โมโต ทรี ต่างมุ่งหวังจะไปต่อ MotoGP เช่นเดียวกับนักบิดใน โมโต ทู สมัยก่อนเราอาจเห็นนักบิดที่ประสบความสำเร็จในคลาสเล็กแต่ไม่ได้ก้าวสู่ขึ้นคลาสใหญ่ แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว และมันยากที่จะชี้ชัดว่าเหตุการณ์นั้นเปลี่ยนไปในปีไหน ดอน่ากล่าวได้ว่าดอน่าออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่า โมโต ทู และ โมโต ทรี ไม่ได้ถูกลดความสำคัญลงแต่อย่างใด แต่ยังคงถูกวางไว้เป็นรากฐานหลักในการสร้างดาวรุ่งสู่ MotoGP ต่อไปในอนาคต ขณะที่แชมป์โลกในทุกคลาสยังคงมีคุณค่าถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เหมือนเดิม แต่ทิศทางของการแข่งขันถูกปรับให้สอดคล้องกับความยิ่งใหญ่และความสำคัญของ MotoGP ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆบนเวทีโลก